ครับพูดถึงประเทศญี่ปุ่นนะ คือผมก็ไปมาหลายที่ผมว่าผมประทับใจนะครับมี ธรรมชาติสวยเยอะแล้วก็มีความสะอาดเป็นระเบียบมากๆนะครับ อันนี้ที่เห็นเนี่ยคือเป็น เมืองที่ทำด้านการเกษตรนะครับเป็น ในสมัยก่อนนะครับเพราะว่า ตรงนี้ถือว่า วิวธรรมชาติสวยมากชิราคาวาโกะนะครับแต่ผมไปนี่เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับถ้าเป็นหน้าหนาวเขาบอกว่าหิมะลงนะครับเป็นบรรยากาศของการเกษตรแล้วก็มีการอนุรักษ์การวางผังเมืองแบบเมืองสมัยโบราณนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวค่อนเยอะ ผมถ่ายเฉพาะช่วงที่ ไม่ไป เขาเรียกว่าเดินมายาทเนาะดูเหมือนโล่งๆจริงมันไม่โล่งนะครับนักท่องเที่ยวเยอะแต่จะถ่าย ช่วงที่มันว่างๆก็รีบกดชัตเตอร์เลยนะครับนะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แนะนำนะครับบรรยากาศแบบสังคมชนบทชิราคาวาโกะนะครับ แล้วก็ธรรมชาติสวยนะสองข้างทางสุดยอดมากๆเลยนะครับของประเทศญี่ปุ่นนะมีอะไรที่ น่าสนใจเยอะนะประเทศญี่ปุ่นแล้วก็สำคัญมากเขามีความเป็นมิตรนะครับกับประเทศไทยเลยนะ ผมเดินเล่นอยู่ ในเมืองนะครับ หลายที่เนี่ยพอบอกว่ามาจากประเทศไทยเนี่ยเขาดีใจมากๆเลยนะครับเข้ามาพูดคุย เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ จะแนะนำที่เที่ยวไปที่ไหนบ้างนี่คือความประทับใจในที่เขามีกับคนไทยนะครับสำหรับชาวญี่ปุ่นนะก็แนะนำว่าถ้าทุกท่าน มีเวลามีโอกาสนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับประเทศญี่ปุ่นและอาหารดีมากๆนะครับอาหารญี่ปุ่นก็สุดยอดนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศของ ต่างจังหวัดนะครับเป็นสังคมการเกษตรของประเทศญี่ปุ่นเขาอนุรักษ์ไว้นะครับจริงๆตรงนี้เป็นการอนุรักษ์ไว้แล้วก็ได้ประกาศเป็น มรดกโลกด้วยนะครับเป็นอาชีพที่เขาไม่ได้เน้นเรื่องของการปลูกข้าวทำนาอะไรแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเป็นสถานที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกโดยที่รัฐบาลมีเงินสนับสนุนด้วยนะครับชิราคาวาโกะนะครับ